เอ ไอ เข้าสิงร่าง
อ้าวเนี่ยไฮ
กลางกลางกลางผม
เทลเทลมาสอยดากมันเทล
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เทลสอยตูดมันเทลเทลไอ้เหี้ยเทลอ้าวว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 ้าว
เดิน เดินอยู่ ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้
มึงยิงตัวเองยิงตัวเองพวกแม่งอะไรมันหยุดดูเฮ้ยมันตุ๋ยป้อมด้านขวามึงก็เดินมาเทลเทลไปใส่อีกนั่นน่ะเอ้า
ตัวนี้ได้สวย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  เฮ้ยเอาบูมันไป เฮ้ยเอาบูมันไป
เอ ไอ เข้าสิงร่าง
เอาบูมัน เฮ้ยเอาเลสมันเอาเลสมัน
ใช้หมองนั่งสมาธิ ฮึบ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  สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดี ทุกคนด้วย นะ ก็ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจนะผมจะมุ่งสู่หนึ่งล้านผู้ติดตามให้ได้ นะภายในกี่ปีไม่รู้นะตอนนี้ขาดอยู่ เก้าแสนแปดหมื่น ผู้ติดตาม
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริง
นะฝากด้วยเหลือแค่นิดเดียวเอง เก้าแสนแปดหมื่น ผู้ติดตามเอง
What? What the fuck?
นิดเดียวจริง โอเค รู้เรื่องกับเบื้องเล่า